สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับผม บรรยากาศบ้านน้องคูเช้านี้ครับ อากาศสดใสครับแดดออกมีเมฆมากครับ ช่วงนี้ที่เทศกาลบุญข้าวสากบ้านเฮาครับ เทศกาลนี้ก็จะรำลึกถึงบรรพบุรุษนี่แหละครับ โอ้เขางามพี่น้องเขางามงาม พี่น้องมาเท่าหลาย คนไรหม่องไรบอนก็ การทำบุญ กันบ้างแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดู ด้านในกันครับว่าเป็นยังไง สร้างฉาบผมมันสิเดียวแล้วบอกพี่น้องเอ้ยเมื่อวานบ่ายบ่ได้เข้ามาเบิ่ง นี่ครับ มาแล้วครับฉาบด้านหน้าแล้ว สัญญาณว่าจะจบแล้วมาถึงแล้วครับพี่น้องเอ๋ย ก็ต่อไปก็จะเป็นทีมชุดใหม่เข้ามานะครับ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศด้วยนี่ครับช่างช่างคนฉาบด้านนอกครับ เมื่อวานฉาบซ้ายขวาด้านหลังแล้วนะครับ เหลือด้านหน้านี่แหละ ขึ้นปูเรียบร้อยแล้ว วันนี้น่าจะจบแล้วคือพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวดูกันว่าด้านในฉาบไปหรือยังถ้าฉาบด้านในแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ ช่างฉาบ จะเสร็จแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ย นี่ งามถึกอกถูกใจภายหรือเปล่าครับ สวยไหมสวยยังไงก็ว่ากันครับพี่น้องเอ๋ย ทั้งนี้ครับแดดออกแต่ว่ามีเมฆเยอะบ้านพี่น้องฝนตกบ่ครับหรือว่าแดดออก เขียนข้อความมาบอกกันครับ และยินดีกับ นายกรัฐมนตรีคนใหม่ครับคนที่สามสิบสองครับอนุทินชาญวีรกูลครับ สมัยก่อนพระเจ้าซีโนไทยครับเคยประชุมเจอกันอยู่นะครับท่านอนุทินนี่เคยเจอกันในที่ประชุม ของบริษัทซีโนไทยอยู่ครับพี่น้องครับ เจอกันบ่อยครับในช่วงนั้น เมื่อปีประมาณปี สามเก้าสี่ศูนย์นี่แหละครับที่ผมอยู่อยู่ใน สินโนไทยครับก็เจอกับกับท่านบ่อยครับ ยินดีกับเพื่อนครับก็อย่างว่าเลยครับการเมืองทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง ตลอดเวลาครับโลกหมุนไวครับ ทุกอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็หมุนอย่างรวดเร็วครับพี่น้องครับ ด้านในครับพี่น้องครับเริ่มฉาบ ฉาบหมดแล้วครับคนเหยียบเหยียบเล็บกันเน่าเสียพี่น้องเลย เพราะช่วงนี้หน้าฝนครับงานก็จะหน่อยลงครับ สร้างสุนีครับเสร็จแล้วเพิ่นก็จะไปที่กันทรลักษ์นะครับ หมู่บ้านอัยราครับ พี่น้องอยากได้บ้านพร้อมที่ดินครับอัยรานะครับอัยราหมู่บ้านอัยราครับ หมู่บ้านอัยราซึ่งผมเป็นผู้บริหารเองเนี่ยนะครับเราก็ใช้สร้างของเขาในเหตุครับ สนใจก็โทรมาหาผมก็ได้ครับศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับหรืออีกเบอร์หนึ่งครับศูนย์ หก สอง เจ็ด แปด เก้า ห้า หก ห้า หกครับมีสองเบอร์สำหรับติดต่อบ้านอัยรานะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด แปด เก้า ห้า หก ห้า หกครับเบอร์นั้นนะครับ สำหรับอัยราครับอาจจะมีอยู่กันทะลักครับแล้วก็ช่วงนี้จะมีกันทะลักแล้วก็แถว โนนเจริญครับในเมืองศรีสะเกษนี่แหละครับ หรืออาจจะมีแถวแถวเอ่อขุนหาญครับขุนหาญก็จะมีอีกเฟสหนึ่งครับบ้านอัยราครับคือแต่ว่าขึ้นบ่หลายครับขึ้น ขึ้นเอ่อมองแล้วบ่จากหลังครับแต่ว่าขึ้นทยอยขึ้น เผื่อมีอะไรให้ ทำไปอีกครับ แย่งคนงานเอาไว้ครับจังซีนะครับ นี่ครับเบอร์โทรของเรานะครับเบอร์โทรของศรีสะเกษสร้างบ้านครับ นี่ครับติดต่อผมเบอร์นี้ได้เลยครับ ฝนตกมากระแชครับหมู่บ้านหัววังคำคำครับช่วงบ่ายๆค่ำๆนะครับฝนตกมาอย่างหนักครับอยู่ในนี้ แถวนี้ครับ วันนี้แดดออกดีๆครับแดดออกจ้าแล้วแป๊บเดียวครับ ช่างเริ่มผสมปูนเตรียมตัวฉาบแล้วครับเก็บงานเลยครับเหลืออยู่นี่ครับแผงนี้ด้านนอกด้านในเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ครับวันนี้น่าจะจบได้ครับ พรุ่งนี้ก็ มีสร้างสุดต่อๆไปครับมาไล่ครับ มาปิดงานต่อ บรรยากาศในมื้อนี้ครับเป็นประมาณนี้ครับบ้านพี่น้องเป็นไงครับ แดดดีบ่หรือฝนตกครับช่วงนี้น่าจะเป็นหน้าฝนเนาะ บ้านในบุญข้าวสากนะครับส่งเสียงมาบอกกันครับหรือว่าอีกจักมื้อครับบ้านพี่น้องสิบุญข้าวสากครับ อีกปาร์ตี้หนึ่งช่วงนี้ช่างกระเบื้องก็เข้ามานะครับพี่น้องครับช่างกระเบื้องก็ เริ่มปูครับเป็นช่างกระเบื้องของของบริษัทของผมนี่แหละครับ ตรงนี้นะครับโอ้นี่ครับ เริ่มปูไล่งานออกมาเหมือนกันครับ เจ้าของบ้านเพิ่นเลือกเองครับอันนี้เพิ่นจะอยู่นำเบิ่งนำมันก็ง่ายครับ ช่างปูกระเบื้องไล่ออกมาประมาณนี้เดี๋ยวไล่ออกไปเต็มบ้านเลยครับพี่น้องครับ ลายก็สวยดี ออกเทาๆอ่อนๆจะบาทหนึ่ง ร้อนมากครับตอนนี้แดดออกดีมาก หกสามหนึ่งสี่จอดประจำการที่นี่นะครับวันนี้ครับบ่รู้ว่าน้องสิไปไสหรือเปล่าไปทำงานหรือเปล่าอันนี้ผมบ่รู้คือกันครับ ทั้งแดดทั้งฝนพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวแดดมาฝนก็ตกจั่งซี้ข้าวงามครับข้าวมากครับ ใส่ปุ๋ยสักบาทหนึ่งโอ้ งามโพดงามโพ นี่แหละครับพี่น้องครับ ถูกใจใครหลายคนหรือไม่ถูกใจใครก็แต่เจ้าของบ้านมันถูกใจพวกผมก็โอเคครับผม น่าอ่านจะโดมาแล้ว ดูซิว่าจะไปไหน โต อืม มาหาอยู่ว่าแต่สิเรียนผ่านปด อ้าว ปุ่นครับ จะดูมีมารยาทสิกะเด้อ บรรยากาศในวันนี้นะครับผม คลิปนี้พี่น้องครับฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ถ้าสนใจสร้างบ้านก็โทรหาผม ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ หก สามตัวท้ายนะครับผม หรือว่าเพิ่มเพื่อนจากหมายเลขนี้ได้เลยครับ คลิกเข้าไปเพิ่มเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์ครับ จิ้มเลขนี้เข้าไปครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮงสวัสดีครับ